ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในคลิปวันนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าวันนี้เนี่ยจะมา test cushion ใหม่ล่าสุดจาก Chanel นะคะ นั่นคือตัวนี้เลยค่ะ เป็น ULTRA LE TEINT CUShion นะคะ เป็นเอ่อ cushion ในลายที่โด่งดังของ Ultra Le Teint นะคะ มาในรูปแบบของ cushion แบบนี้ ซึ่งตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเจนเป็นคนที่ชอบใช้ cushion อยู่แล้วนะ แล้วก็ตัว Ultra Le Teint เนี่ยก็เป็นตัวรองพื้นที่เจนก็ชอบอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็มาในลุค cushion แบบนี้ก็คือแบบตอบโจทย์มากๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความ matte นะคะ แต่เขาเป็นความ matte ที่แบบไม่ matte แห้งและไม่แบบชุ่มชื่นจนวาว จน glow เกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยแล้วก็ผิวของคนไทยเป็นอย่างดีเลยนะ อาจจะไม่ได้คุมมันเวอร์ แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าดูมันขึ้นหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ โอเคมามาดูกันว่าตลับของเขาเนี่ยก็จะเป็น matte matte แบบนี้นะคะ สวยมากนะ แล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะมีเอ่อพัฟแบบนี้นะคะ พัฟเขานุ่มนิ่มมากๆนะคะ แล้วก็เปิดมาเนี่ยจะมีตะข่ายนะคะ อันนี้ใช้ใช้ไปแล้วนะ ก็จะเป็น cushion เอ่อตะข่ายที่ เขาจะทำให้เราเนี่ยกะปริมาณได้เอ่อดีขึ้นนะคะ แบบแบบแบบแตะลงไปมันจะได้ปริมาณที่ออกมาพอดีพอดีนะคะ ในการใช้ทุกครั้งเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะคะ หน้าของเจนเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าจะมีแบบจุดด่างดำจากสิวบ้างอะไรนะคะ แล้วก็มีใต้ตาที่ดำนะคะ รูขุมขนไม่ได้กว้างมากนะ แต่ว่าสีผิวก็ไม่ได้สม่ำเสมอกันมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา test ก่อนครึ่งหน้าเนอะนี่กดๆลงไปประมาณนี้นะคะ มันก็จะติดตัวพับออกมานะคะ มันจะเป็นปริมาณที่พอดิบพอดีนะคะ ไม่ใช่แบบมากองกันที่ผิวแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยแบบนั้นนะ มันจะแบบปาดได้เลยอ่ะ เกลี่ยได้เลยอ่ะ ทันทีเห็นไหมคะ มันก็จะ เอ่อ อันนี้ลงหนึ่ง layer ก่อนนะ เขาก็จะ เป็นความแบบว่าไม่ได้ปกปิดรุนแรงมากนะคะ กลางๆ คนที่ผิวดีอยู่แล้วก็คือหนึ่ง layer คือจบเลย อืม เนี่ย มันไม่ได้วาววาววาววิงเวอร์นะคะ อ่ะให้ดูความแบบว่าครึ่งหน้าก่อนเนาะ ครึ่งหน้าเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยเจนใช้สี บี ยี่สิบ นะคะ จะเป็นแบบผิวออกขาวเหลืองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขาวมากนะคะ เป็นขาวกลางๆ แล้วก็เหลืองหน่อย นะ จริงๆเขาออกมาหกเฉดเฉดสีด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีแบบเฉด ของแบบผิวเข้มด้วยนะ ลองไปดูกันที่เคาน์เตอร์ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือหนึ่ง layer เท่านั้น อ่ะ สวยไหมโอ้ผิวสวยขึ้นเลยทันทีนะคะ เห็นปะ คือชอบมากเลยประมาณนี้นะ คือไม่ได้วาวเกินไป แต่จะบอกว่าผิวเจนะเป็นคนที่ไม่ว่าจะลงรองพื้นหรือว่า cushion อะไรอ่ะ มันจะวาวอยู่แล้วนะคะ มันด้วยความที่เอ่อบำรุงที่เราลง หรือว่าการดูแลผิวแล้วก็ผิวของเราด้วยนะคะ คือแบบจะวาวกว่าคนอื่นเขานิดนึงนะคะ นี่หน้าฝั่งที่ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าไหร่ แต่ว่าข้างที่ลงแล้วเนี่ยก็จะสม่ำเสมอขึ้น เห็นไหมว่าผิวว่า ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อ matte นิดนึงนะคะ matte นิดนึง โอเค เดี๋ยวเราลงอีกข้างนึงค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาแบบว่าสามารถ layer อีกชั้นหนึ่งให้เป็นการปกปิดเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวจะ layer ให้ดูว่ามันสามารถปกปิดเพิ่มได้จริงๆไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราลง layer แรกก่อนนะคะ นี่ จะบอกว่าเนื้อเขาอะบางเบาด้วยนะ คือไม่รู้สึกว่าเราแบบลงลงอะไรหนาอะนึกออกไหม มันก็แบบ มันรู้สึกแบบสบายผิวอะอ่ะ ให้ดูตรงที่เป็นรอยสิวรอยดำนะคะ คืออย่างเช่นตรงหน้าผากเจนเนี่ย ก็เราก็ลงไปอีกหนึ่ง layer หาย เห็นไหมคะ ก็คือถ้าไม่ใช่รอยสิวที่แบบรุนแรงมากนะ ก็คือใช้ layer ที่สองที่สามปิดได้เลยนะคะ สรุปว่านะคะก็เป็น cushion ที่เจนแนะนำหนึ่งอันนะ ชอบมากในช่วงนี้ก็จะใช้แต่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบความแบบวาวนะคะ ก็อาจจะลงไฮไลท์เพิ่มได้นะคะ คนที่แบบว่าอยากจะทำให้ผิวแบบว่าเซ็ตตัวมากขึ้น คือแบบไม่ไม่สนิทใจกับการลงแค่ cushion ตัวเดียวนะคะ ก็ลง loose powder เพิ่มก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Chanel นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้แบบว่า cushion เนี่ยติดผิวมากขึ้น แล้วก็สามารถเอ่อทำให้แบบ finishing มันแบบว่านวลตาขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ ผิวจะดูนวลนวลแบบสวยขึ้น แล้วก็เซตให้เจ้าตัว cushion เนี่ยอยู่กับเราไปยาวๆนานๆนะคะ ประมาณนี้เลย อืม นี่นะคะ loose powder ตัวนี้ โอเคค่ะ ผิวก็ประมาณนี้อยากให้ทุกคนมาเห็นผิวชัดๆนะคะ แต่ว่า finishing ที่ออกมาคือสวยมากผิวแบบดูเป็นผิวที่สุขภาพดี แบบสาว Chanel เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อยู่ได้ถ้าคนที่ผิวแห้งนะ อยู่ได้ทั้งวันเลยของเจนคือแบบแทบจะเติมน้อยมาก น่าจะถ้าเกิดอยู่ยาวๆก็เติมสักหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้กำลังดี ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาเหอะให้ดูอีกก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ